สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeVibe แหล่งรวมเรื่องราวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆตัวแรงตัวแต่งและข่าวสารในวงการสองล้อทั้งในไทยและต่างประเทศ ใครที่รักความเร็วชอบเสียงเครื่องยนต์ชอบความมันของสองล้อแบบจัดเต็ม ต้องไม่พลาดช่องของเรากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารเด็ดๆจากพวกเราและวันนี้ผมมาจะพาไปดูรถที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้กับเจ้า Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า ที่บอกเลยว่าแค่ชื่อก็สะเทือนทั้งสนามแล้วครับ สำหรับ Trickstar หลายคนคงรู้จักกันดีว่าเป็นสำนักแต่งระดับท็อปของญี่ปุ่น ที่จับเอา Kawasaki แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ มาทำการ modify เสริมพลังติดตั้งเทอร์โบเข้าไป boost ความแรงแบบสุดทางและล่าสุดในปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้เปิดตัวเวอร์ชั่นใหม่ที่พัฒนาไปอีกขั้น ทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างระบบเบรกและดีไซน์ภายนอกที่โหดดุดันยิ่งกว่าเดิม ตัวรถยังคงพื้นฐานจาก Kawasaki แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด สามร้อยเก้าสิบเก้า ลูกบาศก์เซนติเมตร ดี โอ เอช ซี สิบหก วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ถูกปรับแต่งภายในใหม่ทั้งลูกสูบ วาล์ว camshaft และที่สำคัญคือเพิ่มเทอร์โบชาร์เจอร์เข้าไปทำให้กำลังสูงสุดพุ่งขึ้นจากเดิม เจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า เป็นประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบห้า นิวตันเมตร ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบต่อนาทีเรียกว่าทะลุทุกขีดจำกัดของรถ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร ไปไกลมากๆ เสียงเครื่องยนต์ที่พุ่งขึ้นพร้อมเสียงหวีดของเทอร์โบ boost นั้นเป็นเอกลักษณ์แบบสุดๆ ใครได้ยินต้องหันขวับกันเลยครับนอกจากนี้ระบบไอเสียก็เปลี่ยนใหม่เป็น Trickstar Titan Full System น้ำหนักเบาเสียงดุดันและระบายไอเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของระบบกันสะเทือน Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า เลือกใช้โช้คหน้าแบบ Upside Down ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ปรับเซตใหม่จาก Hyper Pro ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวของ Öhlins ปรับระดับได้ห่อลายจุดเพิ่มความนิ่งในการขับขี่ทั้งในสนามและการใช้งานบนถนนระบบเบรกด้านหน้าเป็นดิสคู่ขนาด สองร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊มเบรก Brembo เอ็ม ห้าสิบสี่ pot ส่วนด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมปั๊ม Brembo สอง pot จับคู่กับระบบ เอ บี เอส แบบปรับระดับการทำงานได้ตัวล้อเป็นล้ออลูมิเนียมน้ำหนักเบาขนาด สิบเจ็ด นิ้วรัดด้วยยาง Bridgestone Battlax Hypersport เอส ยี่สิบสอง หน้าเศษ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนเจ็ดสิบ และหลังเศษ หนึ่งร้อยหกสิบส่วนหกสิบ เพิ่มการยึดเกาะถนนในทุกสภาพพื้นผิวดีไซน์ภายนอกของ Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สอง พันยี่สิบห้า มาในโทนสีดำด้านตัดเขียวสะท้อนแสง พร้อมลายกราฟิก Trickstar อันเป็นเอกลักษณ์ชุดแฟริงหน้าถูกออกแบบใหม่ให้มีช่องรับลมใหญ่ขึ้นเพื่อระบายความร้อนและรับอากาศเข้าสู่เทอร์โบได้เต็มที่ บริเวณแฟริงข้างและครอบเครื่องยนต์ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์เกรดสูง ลดน้ำหนักตัวรถลงได้มากกว่าเดิมถึง หก กิโลกรัมชุดไฟหน้าแบบ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์คู่พร้อม Daytime Running Light ทรงโฉบเฉี่ยวระบบไฟท้าย แอล อี ดี ดีไซน์ใหม่เส้นสายเฉียบคมเบาะนั่งแบบสปอร์ตทรงเรียวพร้อมหุ้มด้วยวัสดุกันลื่น ปลายท้ายออกแบบทรงปีกเสริมแอโรไดนามิกเหมือนตัวแข่งในสนาม MotoGP เรือนไมล์ของ Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแสดงผลครบทุกฟังก์ชันทั้งรอบเครื่อง ความเร็วเกจวัด boost เทอร์โบ แรงดันน้ำมันเครื่องอุณหภูมิและระบบ Riding Mode ที่ปรับได้ สี่ โหมด คือ Sport Track Rain และ Custom พร้อมระบบ Traction Control Quick Shifter แบบ สอง ทาง Launch Control และ Engine Brake Control มาให้ครบครบ ส่วนราคาค่าตัวของ Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า เปิดราคามาแบบสะเทือนวงการอยู่ที่ประมาณ หกแสนเก้าหมื่น บาทในญี่ปุ่น และคาดว่าถ้านำเข้าไทยราคาจะอยู่ราวๆ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ถึง แปดแสนห้าหมื่น บาทขึ้นอยู่กับภาษีนำเข้าและค่าขนส่ง ซึ่งบอกเลยว่าถือว่าคุ้มค่ามากๆสำหรับรถ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเทอร์โบแต่งเต็มแบบนี้เพราะถ้าไปแต่งเองค่าเทอร์โบกับชุดอุปกรณ์ต่างๆ ก็ปาไปหลายแสนเข้าไปแล้ว และที่สำคัญได้มาตรฐานจาก Trickstar โดยตรงการันตีความแรงความเนียนและความปลอดภัยในการใช้งานอีกด้วย ต้องบอกเลยว่าการมาของ Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า นั้นเป็นอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนของวงการรถสปอร์ตไบค์คลาส สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรที่แสดงให้เห็นว่ารถเล็กก็แรงทะลุ สองร้อย ได้ไม่แพ้รถลิตรและเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับคนที่ชื่นชอบความเร็วแบบจัดเต็ม ใครที่สนใจคงต้องรีบจับจองกันหน่อยเพราะผลิตจำนวนจำกัดเพียง แปดสิบ คันต่อปีเท่านั้นและมีให้เลือกแค่ สอง สีคือ Black Neon Green และ Carbon Steel Black ซึ่งดูโหดทั้งคู่เลือกกันไม่ถูกเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างครับกับ Trickstar แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ Turbo สองพันยี่สิบห้า ที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังกันในวันนี้ ใครที่อยากเห็นตัวจริงหรืออยากฟังเสียงเครื่องเสียงเทอร์โบหวีดหวีดแบบสดๆ รอติดตามรีวิวเต็มๆได้ที่ช่อง BikeVibe ของเราเร็วๆนี้แน่นอน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ